สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ เอ็น เอ เค โอ คิว อีกแล้วเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาลงดันได้กันนะ โอเค ไป ต่อยไปเรื่อยๆเลย โอเค ผ่านด่านหนึ่งแล้ว ไปต่อนะ ด่านสองต่อเลยนะครับ ทุกคน ด่านสองต่อเลย สมัครแบบ พระต้องมีบั๊ก ไม่มีเดี๋ยวมันไม่ได้ ต้องเข้าใจนะครับทุกคนนะ เลยที่เช่นเคยนะ รู้จักผมก็ดีเช่นเคยนะ สำหรับใครที่เข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจการทำคลิปต่อไปนะ โอเค ไปแล้วก็ไปต่อกันเลย ต่อยต่อยต่อยเลย แบบนี้ โอ้โห
โอ้โหเยอะครับ
อืมต่อยต่อยแตกต่อยแตก ต่อยแตกต่อยตัวแตก ไม่ใช่เจเต็มมาแต่ผมก็เป็นได้ มันไม่ได้ยากถ้าผมตั้งใจ อ๋อ ใช่แล้ว มันไม่ได้ยาก ผมก็เป็นไซตามะได้ หยอก หยอกครับ หยอก <laughs> หยอกทุกคนเลย โอ้ นี่เดินได้แน่เลย อ๋อ ก็ผมมาลงกับ เพื่อนพี่แต่พี่ผมไม่ได้ลงนะครับ โอเคไป ช่างมันเถอะ
สวัสดีครับวันนี้มีผมนะ N A K O Q
ต่อยไปเรื่อยๆ โอเค
โอเค N A K O Q นะฝากโปรโมทช่อง ด้วย
N A K O Q นะ ก็ประมาณนั้นแหละ แต่ผมตั้งใหม่แล้ว A K O Q มันไม่ดีนะ ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ก็เลยเป็นเรียกว่า N A K O Q T V เลยนะครับ โอเคครับ ใครที่ เข้ามาดูตอนนี้ก็อย่าลืมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมบอกไปเมื่อกี้แหละ <laughs> อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้พวกผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ดัดเสียงทำไมครับ ผมงงกับผมมากเลย ดัดเสียงทำไมอ๋อ อันนี้ก็ไม่เข้าใจ โอเค ไป ต่อยตัวอู้โดนได้โดนได้
เรียน
ได้ใครครับเนี่ย
ลา
อือหือ
ลอง
มัน
ออกจากที่นอนเขา
ตัน
เขาจะพบ
โอเค แล้วก็ยังไม่ผ่านได้เลยนะ
อาเกิด
มันเยอะ ไม่ได้เยอะดิ มัน มัน เขาเรียกว่าอะไร ไม่ได้เยอะ มันกระจายอะครับทุกคน มันกระจาย มันไม่ได้เยอะหรอก มันไม่ได้เยอะอะไรเลยอะ มันกระจายทุกคน มันกระจาย มันไม่ได้เยอะอะไรเลยอะทุกคน โอเค ไป ไปก่อนต่อไปเลย let's go
นี่
โอ้ยตกน้ำมาถึงก็ตกน้ำเลย ทุกคนโอเค
ไหนคือด้านไหนแล้ว
ถึงด้านนี้แล้วนิว
เอาสี่แล้วโห
ก็ประมาณนั้นแหละ I wanna care you him
เคชิลิมาสาว
โอเคตีไปเรื่อยๆเลยอู้เจ็บ โอ้ยเจ็บมากๆโอ้ ดูซิบอทบอทเอ้ยไม่ใช่บอทดิตอนนี้ถึกเท่าไหร่โอ้ไม่ถึกเลยนะ แล้วผมก็นึกว่าถึกนะอยู่ไหนเนี่ย
ยัง
โอเคช่างมันเถอะ
ยังยัง
มีถึกถึกถึกช่างมัน
เมื่อไรจะส่งมา
ตอนนี้ต้องผ่านด่านนี้ให้ได้ก่อน
เธอ
โอเค
บอกลา
ไปเลยครับ
เธอสั่งที่ยังนึกออกไหมเธอแป๊บเดียวเธอก็ไปไม่จาก
ถ้าต่ออย่างเดียวมันไม่ work เราต้องใช้ skill
ออกไป
แต่ skill ก็ใช้ไม่ได้ผลเหมือนเดิม
เพราะใจว่าสมัยโลกใบนี้ว่าจะมันจะ
เป็น skill นี้ แล้วผมจะพูดทำไม
ไม่ดี
ผมก็งง
I want to feel
<laughs> อ่ะ อ่ะ
you really ครับ
อะไรอ่ะ
ฝากเพิ่มช่องด้วยนะครับ
เอ้ยอะไรอีก
E W O K ครับช่อง
เอ้ยน่าใช่ <laughs> โอเค ไปต่อ
โอเค
ก็ขอสนับสนุนแอดมิน
ช่อง N E
ของเรากันนี้ด้วยนะครับ
W O K ครับ
N E W O K T V นะครับ
ไม่ใช่แอดมินครับ
ใช่ครับ อันนี้คือแอดมินที่
พี่ครับ
ที่จะช่วยเรา แบกดันครั้งนี้คือเขาไปสาซื้อตั๋ว
ใครซื้อครับ
เพื่อนครับ เพื่อนครับ เพื่อนของพี่ผมนะ เพื่อนของแอดมินผมนะเขาจะไอ้นี่ซื้อตั๋วให้
แอดมินใช่ไหม
ผมก็เลยได้ลงดันวันนี้ แต่ผมก็ซื้อเองไม่เป็นไร โอเค โอ้ อ้าว ผมลืมเลย ผมไปก่อนต่อไปแล้ว อ่ะ ช่างมัน ก็ไปต่อ
ไม่เป็นไรให้เพื่อนแบก
โอ้บอส บอสรู้สึกจะเป็นได้นะ โอ้ โอ้บอส โอ้ โดนโดนสัจจานโดนสัจจาน แต่ผมไม่รู้ว่ามันจะเหมือนดูฟาไหมนะ อ้วเอื้อ ผมตาย ผมตายหยอกครับผม โอเคครับ ก็ไปต่อ ต่อยต่อยต่อยไปเรื่อยๆเลย บอสจะแตกแล้วทุกคน พยายามกันหน่อย พยายามกันหน่อย ปีก พยายามพยายามหน่อย ปีก เอื้อ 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 โอ้โห ไม่เป็นไร
ใส่
ใส่เต็มที่เลยนะครับทุกคน
ก็ปล่อย
โอเค บอสแตก
ชนะแหละ
ชนะแล้ว อ่าก็
ไม่ไม่ใช่
ง่ายได้เลยทีเดียว แต่ก็ห้านาที <laughs> ง่ายได้แต่ห้านาที เออ ก็ประมาณนั้นแหละครับผม โอเค โอเคครับ สวัสดีครับ โอเคก็สวัสดีไปเลยผมตัดคลิปไปแล้วนะ ตัดคลิปเมื่อกี้ โอเค ผมมาตีแอดมินนะครับทุกคน โอเค ตีแอดมินกับลงดันชื่อคลิปเลยครับ ก็อย่าลืม ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เออเจ็บ ไม่รู้ว่าผมจะตายกี่รอบ แต่ที่มากสุดก็คือสองรอบ ที่ผมตายแล้วตีแอดมิน ผมก็ไม่เข้าใจทำไมผมถึงตาย อือหือแต่มีคนตีเยอะขนาดนี้ มันน่าจะได้ fragment พันห้า ที่ผมตีมาทุกวัน ครับ โอเคไป หมวกผมได้แล้ว ก็ ใครที่เย่ ใครที่สนใจ จะเออ เล่น blox fruit กับผม ก็สามารถเพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับ นี่นะครับ แต่ผม เออ เรียกว่าไงดี ผมไม่ดูชื่อเลย นี่ครับ ชื่อนี้เลย นี่ครับ ชื่อนี้เลย เนี่ย ชื่อผมเนี่ย ตามนี้เลยนะ เนี่ย ตามนี้เลย โอเค ไปตีแอดมินต่อ ใครที่สนใจนะครับ ก็ แบบจะเพื่อนเพิ่มกับเล่น blox fruit ผมกับผมนะครับ
ก็แอดมานะครับผม
ก็แอดมาเลยนะครับผม เอาเอาเอาแมวผมแมวผมทำไรแล้วอ่ะ แมวผมทำไรอ่ะ ไปหนึ่งไปหนึ่ง แมวผมทำไรแล้วเนี่ย โอ้ซนจัดเลย ปีนผ้าม่าน อืมแมวตัวไหนทำได้บ้างครับเนี่ย อ๋ออู้โหผมตายแน่เลย ดูจากท่าแล้วไม่น่ารอด อืม โอ้ดูจากท่าแล้วมันน่ารอดจริงๆ ตามที่บอก อือหือ รอดไหมครับเนี่ย โป้ง โอ้โห กระเด็นมาไกลมาก อ่ะ ในวิธีซีสุดท้าย แล้วก็ต้องทำไม่ดี โอเค ตายตายช่างมัน โอเคค่ะแอดมินมินให้ได้ สวย โอเค ผมได้แอดมินแล้ว ผมไม่ได้ดาบ จะไปได้ได้ไงเรา มัน drop หมวก แอดมินอะแอดมิน drop หมวก จะ drop ดาบได้ไง อันนี้ผมก็ไม่เข้าใจ โอเคครับ ใครที่เข้ามาดู อ่ะ ก็บอกตามนั้น โอเค เอาทำอะไรต่อดี ก็ โอเคครับ ก็ไป จะลงดันต่อปะล่ะ คนจะลงดันต่อไหม จะลงต่อก็ โอเคก็ต้องลงตาม ผมก็ไม่มีปัญหา แมวผมทำอะไรครับเนี่ย หืม โอเค แมวผมมันปีนผ้าม่านมันซนมาก ถึงจะซนแค่ไหนผมก็ไม่เกินเลยเพราะผมให้อาหารมันทุกวันอยู่แล้วนะครับผม เออแมวเหมียว ปีนอะไรทำไมซนจังเนี่ย โอเค ไป ถ้าพร้อมแล้วก็ let's go เริ่มเลย เริ่มยัง เริ่มยังครับ โอเค เริ่มเลย เริ่มแล้ว พระมา หมัดนะ ทุกอย่างมา มาทำไมอ่ะ อ๋อ ไม่รู้เหมือนกัน มาทำไม มาทำไม ไม่อายบ้านนา เพลงอะไรวะเนี่ย <laughs> ช่าง ต่อยไปเรื่อยๆ อู้ย เจ็บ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  อุ้ย โดนหนามทิ่ม หนามทิ่มแทงทะลุหัวใจ เออ ต่อยไปเรื่อยๆ ต่อยไปเรื่อยๆ อ๋อ ต่อยไปเรื่อยๆ เออ เอ้ยเอ้ยเอ้ย แมวเป็นไรเนี่ย อาการไม่ดีแล้วนะ อาการไม่ดีแล้วนะ แมว อาการไม่ดีแล้ว อาการไม่ดีแล้ว อาการไม่ดีแล้วนะจ้าเหมียว สำลักฝุ่นนะ ทุกฝุ่นขี้มาเนี่ย โอเค ต่อยไปเรื่อยๆเลย โอเค ไปด่านต่อไปได้ก็บุญแล้ว บุญเหรอ ใช่เหรอ ไม่น่าเชื่อเหมือนกันว่าจะเป็นบุญ บุญหรือบาปกับเนี้ย โอเคช่างมัน บุญหรือบาปช่าง โอเคมาเล่นต่อ โอ้ ทุกคนอยากไอ้นี่รู้ไหม ว่าบั๊กบั๊กพระมันทำไง ครับ แล้วทุกคนอยากรู้เดี๋ยวผม สอนให้นะ ก็อันนี้ มันจะทำคลิปไว้นะ ที่คนทำไม่เป็นนะครับ บั๊กพระ ทำไม่เป็นนะ ที่บั๊กพระเร่อนร่อนร่อนนะ มันร่อนนะครับ ถ้าใครทำไม่เป็นก็ สามารถดูคลิปวิดีโอต่อไปได้เลยนะ ผมจะลงไว้นะ แต่ไม่รู้จะได้ออกวันไหน
น้องเปล่า
โอเค ไปด่านที่สองมาแล้ว ไปด่านที่สองกันเลย เอ้ย ไปด่านที่สามกันเลยนะ ด่านที่สองเคลียร์ อืม อีกแล้ว อีกแล้ว แมวผมเนี่ย ซนมากเลย ผมไม่รู้จะเอาไปไว้ไหน อ๋อช่าง เอาไปไว้ไหน ก็อยู่บ้าน แล้วผมจะ เออ ก็ช่าง โอเค ไป ต่อยไปเรื่อยๆเลย ต่อยไปเรื่อยๆ ลงดันก็ไม่ทำอะไรมากหรอก ต่อย แค่ต่อยแล้วก็พันด่าน แค่นั้นใครใช้พระมันก็ชิลอยู่นะ แต่ด่านพระนี่มันไม่ชิลเลย ผมเกือบตายทุกรอบกว่าจะทำพระตื่นครบเนี่ย เนี่ย มีหลาย skill เลย นี่ไม่ได้ทำเพราะตื่นเพราะทำ bug skill สองต้องมีนะ เนี่ย โอเค ตุมตามตุมตาม ตุมตามตุมตาม รัวเจ็บคอ โดนเส้นได้พัน พันแล้วก็สุดท้ายก็ต้องขาดอยู่ดี ความสัมพันธ์ ยอกเล่นมุกทำไม โอเค ไปด่านที่สี่กันเลย โอเค ด่านที่สี่ อืม ผมชอบเห็นในเนี่ยเยอะแยะเลย แต่ไม่มีคนมาสู้ อันนี้ไงมีคนมาสู้แล้ว โอเค ไปต่อ ไปต่อเลยนะครับทุกคน ข้างล่างมีไหม โอเค ไม่มีเช็คชัวร์ เช็คชัวร์ เช็คชัวร์ยัวนอน เอ้ย ไม่ใช่ เช็คชัวร์ยัว ยั่วย้อน เอาเฮ้ย หายไปตรงนู้นแล้ว หายไปตรงนู้นแล้ว หายตัว เอาหายตัว เอาหายตัวหายแล้ว แต่ก็ผมหาไม่เจอ ประมาณนั่นแหละ หาไม่เจอครับ <laughs> โอเค โอ้ย โดนช็อต โดนช็อต ช็อต ช็อตไฟฟ้า สถิตล่าง ไม่ใช่ ไม่ใช่ นารูโตะ เก้าห้า โอเค ไป ว้าย โดนเส้นหนามพัน พันแล้วก็ต้องขาด มุกเดิม เฮ้เฮ้เฮ้ มันอยู่ไหนต่อล่ะครับเนี่ย อยู่ไหนต่อ อ่า ผมหาไม่เจอ เสียเวลากับด่านนี้มาก แต่ก็ไม่เป็นไร ช่างมัน โอเค ไป เวลาสี่ ทำบั๊กแป๊บ ชิปล็อก โอเค ไป ล็อกเสร็จแล้วก็ไป โอ้ย อ้าเฮือ โอ้ กดผิดสกิลทุกคน เกือบผมตายแน่เลยถ้าไม่แปลงพันธุ์อย่างนี้ อือหือ เสียเลือดไปเยอะมาก เอื้อ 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 โดน โดนได้ทิ่มแทง แต่ก็ไม่แพงเท่าราคาปลา ไม่ใช่ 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 ไม่ใช่และไม่ ไม่ ไม่ ไม่ใช่มุกเลย โอเค เอื้อ โดนเพนเส้นได้ล็อก แต่ล็อกยังไงก็ไม่อยู่ โอ้ โดน โดน เส้นได้บิน เส้นได้บิน เกาะให้เกาะเหนียวหนึบ สักวันก็ต้อง สักวันก็ต้อง <laughs> ไม่ต้องเล่นมุกแหละ ไม่ต้องเล่นมุกแหละ โอเค ไป ต่อยไปเรื่อยๆเลย อู้ อู้ เจ็บ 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 โอ้ โอ้ อืม ไม่ไหวเหมือนกันนะเนี่ย เอ้า เอาบอสหาย เอาหนึ่งไงบอสกระเด็น เอื้อ เอาเฮ้ย เอาเฮ้ย กระเด็น ผมเนี่ยแหละกระเด็นแทน ไม่ใช่บอส แต่ผม แต่บอสก็ไม่ได้กระเด็นอยู่แล้ว อ้าวติด โอเค โอเคครับ ก็มาต่อกันเลยนะ โอเค หลังจากที่ผมตัดคลิปไปเมื่อกี้ เพราะผมเพิ่งลงดันเสร็จเนาะ ตอนนี้พี่ผมท้าดวล แล้วผมก็ต้องสู้ ตัวที่ผมไม่เก่งอะไร เนี่ย ไม่ติด อันนี้ติดละ ผมไม่ต้องแพ้อีกอะ
มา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 
ออกไปข้างนอกก่อน
มาสู้กัน มาสู้
โอเค ออกไปข้างนอกกัน
ข้างในมัน
ข้างในมันแคบครับทุกคน
มา one two three let's go.
โป้ง
ในการแก้
นี่ไง เอ้ยเรือ
ใส่อะไรดี
โอ้ แพ้ยับเยิน ล้านเปอร์ เปอร์เซ็นต์ที่จะชนะมีสิทธิ์น้อยมาก แต่ก็ช่างมันเถอะครับทุกคน เพราะผมมันก็ไม่ได้เก่งอะไรมากอยู่แล้วอะ ผมมันไม่เก่งทุกเรื่องเลย แต่ก็ช่างมันเถอะเป็นโชคชะตาที่ผมได้นำพา สู่ลิขิตอันฟื้นไม่ใช่แรปไม่ใช่แรป ไม่ใช่แรปครับทุกคนผมไม่ได้แรป แต่ผมร้องเพลง
แม็ก มาตีบอสอีแลนด์กันหน่อยดิ
บอสอะไรอะ
อีแลนด์อ่ะไอ้บอสแฮนคอกอ่ะ
ยึดอะไรอะไรอีก อ่ะไปก็ไป โอ้ย บอสแฮนคอก บอสแฮนคอกเกิดเหรอ โอเคไปตีละไปเอาเลเวล แล้วเราก็เต้นในจังหวะพลาสมา เกิดไฟใต้ดงไพรพลาสมา รู้ไหมครับวันนี้เธอนี้เธอน่ารักมาก ผมไม่ได้เก็บแต้มแล้วก็ไม่ได้หาผลบวก ตรวจกับชุดเตียวแตก นี่ผมกากขนาดไหน ผมก็ไม่รู้ตัวเองเหมือนกันนะ โอเคกากจะต้องฝืนทำคลิปนะ เพราะผมต้องแจกตอนนี้ อีกนานแสนนาน นานแสนนาน นานแสนนาน ไปไป เอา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 นี่ไงไปแล้ว โอเค มา ตีบอสไฮด้าเอ็กแรน นิวเขารับ quest ก่อนดี
ก็มาเร็วเขาตีช้าเพราะ
มึงตี
เขาไม่ได้จะหาทางเลือกอะไรก็
แต่ก็คอมโบเขาชุดเดียวแต่
คอมโบก็เดียว บ้าไปเลย คอมโบอะไรจะแรงขนาดนั้นจะถึงหา คอมโบขาไฟแรงกว่าอีก
ไม่เท่าไหร่
ไม่อร่อยอะไรเอาเข้ามาปุกปราปะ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 
ขาไฟมา ขาไฟวีหนึ่งคอมโบไม่ได้เลย ขาไฟวีหนึ่ง
โอ้โห โอ้ยระเบิดตุ่ม
เอาหาย
แล้วก็จะวาร์ปออกไปแล้วดับ ไม่มาก็ไปใส่
เงยนิวมันหาย
เฮ้ย เอาเร็ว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  เร็วเร็วเร็ว
โอเคได้เวลด้วย ตีอะไรต่อแอดมินไหม
อืม
ตีโยรุจิ๋วด้วย โอเค
ผมไม่ถือว่ะ
ผมจะไปให้ถึงเลยเออไม่ใช่ดิ ตีนั่นน่ะที่มันได้ fragment สองร้อย
อืม
ผมไม่รู้นะมันชื่ออะไร
เทนดิ้ง
โอเค ผมมามาตีบอสดัมมี่นะ ผมมันอ้วก เฮ้ยเจ็บได้ไง หุ่นเหรอเนี่ย นี่หุ่นเหรอเจ็บอ่ะ เฮ้ย บอสดัมมี่ได้ fragment สองร้อยด้วยนะครับ ไม่รู้เวลจะเพิ่มไหมนะ ผมก็แอบนึกอยู่ เวลน่าเพิ่มอยู่แล้ว น่าเนี่ยเวลเพิ่มแล้วโอเค ไป fragment สองร้อยบาท ผมได้ fragment สองร้อยแล้วก็ต้อง โอเคครับผม คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับสวัสดีครับผม